สวัสดีทุกๆท่านนะคะ วันนี้ค่ะพี่มุกได้มีโอกาสไปที่สวนหลวงรเก้านะคะ ก็ คือเคยทราบมานานแล้วล่ะค่ะว่าเขามี ต้นไม้ที่อยู่ในโซนของทะเลทรายเป็นไม้อวบน้ำชนิดต่างๆนะคะ แต่พอดีเนี่ย โซนเนี้ยเขาอยู่ในโดมแล้วก็มีประตูมีรั้วกั้น แล้วพอไปถึงเนี่ยเขาปิดสี่โมงเย็นค่ะ พี่มุกก็เพิ่งทราบเพราะว่าสวนหลวงปกติเขาจะปิดหนึ่งทุ่มใช่ไหมคะ พี่มุกก็ไปถึงประมาณแบบ สี่โมงพอดีอ่ะ ก็เลย เขาก็เลยไม่ได้ให้เข้าไปเพราะว่าเขารูดประตูปิดไปแล้วนะคะ ก็เลยนี้อันนี้ก็คือสแกนภาพข้างในมาให้ดูให้ได้บรรยากาศนิดหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวจะพาเดินดูต้นไม้รอบนอกแล้วกันนะคะ เพราะเขาก็ยังมีพวกโซนไม้อวบน้ำที่ปลูกไว้ข้างนอกกลางแจ้งด้วย แล้วก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะเข้าไปถ่ายในโดมนะคะ เจาะทีละต้นให้ดูอีกครั้งหนึ่งวันนี้ก็ เนี่ยค่ะ ตอนไปถึงเนี่ยก็คือเขากำลังรูดประตูแล้ว เขาไม่ ไม่ให้เข้าแล้วค่ะ ก็ เลยอันนี้แบบว่าส่องจากข้างนอกเข้ามานะคะ ก็เดี๋ยวให้ดูนิดหน่อยนะคะ ต้นสองต้นแล้วก็ต้องออกแล้วค่ะ แล้วก็ไปเดินรอบนอกกันก่อนนะคะ เดี๋ยวโอกาสหน้าจะเข้าไปถ่าย ให้ละเอียดเลยนะคะ แต่ละต้นเพราะว่าเท่าที่พี่มุกลองมองไปรอบๆเนี่ยมีต้นน่าสนใจอยู่เยอะเลยค่ะ นะคะ ก็จะเป็นโดมแล้วก็เนี่ยค่ะมีหลังคากั้น เป็นโซนไม้อวบน้ำไม้ไม้ไม้แล้งอะค่ะ ไม้ทะเลทรายที่แบบต้นค่อนข้างใหญ่แล้วด้วยนะคะ น่าสนใจมาก ค่ะ แล้วก็มาดูต้นแรกก่อนนะคะ อ่า อันนี้ก็คือยูโฟเบียแลคเทียค่ะ แต่ว่าชื่อไทยอันนี้ เขาเขียนว่าเขากวางเขียวนะคะ จริงๆก็คือสลัดไดสีเขียวที่เราคุ้นเคยนะคะ นี่ทรงโตสวยงามนะคะ ก็ ส่วนมากจะเป็นไม้ที่ปลูกแล้วค่อนข้างโตแล้วนะคะ เราก็จะได้เห็นฟอร์มเวลาเขาโตว่าเป็นยังไงจะได้นึกภาพออกเวลาถ้าเกิดเราเริ่มปลูกตั้งแต่ต้นเล็กๆนะคะ ก็ค่อนข้างสวยงาม เป็นไม้ที่มีหนามสั้นๆนะคะ แต่แข็งมากค่ะ ต้นถัดมานะคะ ก็คือยูโฟเบียพอยโซนีไอนะคะ หรือเอ่ออยู่ในพวกที่ชื่อว่านาคราชนะคะ อันนี้ก็เราก็ไม่เคยคิดนะคะ ว่าต้นเขาจะโตได้ขนาดนี้ เคยเห็นแต่ปลูกในกระถางเล็กๆนะคะ ซึ่งพอเวลาเขาโตเนี่ย ฟอร์มเขาสวยนะพี่มุกว่า เพราะว่าตัวลำต้นเขาอ่ะ มันก็จะมีลวดลายเหมือนเป็นเกล็ดๆนะคะ สีน้ำตาลแล้วก็แตกใบเขียวๆ สวยดีค่ะต้นนี้ ถัดมานะคะก็คือยูโฟเบียซูโล Cactus นะคะ เขาจะมีลวดลาย ที่ลำต้นนะคะ หน้าตาคล้ายๆยูโฟเบียซันไรส์แต่ว่าลำต้นเขาค่อนข้าง แข็งนะคะ แล้วก็ แตกกิ่งก้านออกไปทางด้านข้าง แล้วก็ห้อยลงเนี่ยค่ะ เขาจะเหมือนแบบเป็นข้อๆเหมือน ลูกศรเหมือนกันนะคะ แต่ที่สวยถูกใจก็คือลวดลายที่ตามลำต้นนะคะ ก็เป็นยูโฟเบียอีกต้นหนึ่งที่น่าสนใจ อันนี้คือ พอต้นโตแล้วนี่ค่ะ กิ่งก้านเขาก็จะยืดยาวประมาณนี้ ต้นถัดมานะคะคือต้นซิกแซกนะคะหรือว่าเดคายามาดากัสการีเอนซิสนะคะอันนี้โอ้ต้นใหญ่มากเลย นี่ค่ะฟอร์มสวยซึ่งจุดเด่นเขาก็คือกิ่งที่เขาแตกออกมาเป็นซิกแซกนะคะตัดมาถัดมานี่คือออกมาข้างนอกแล้วนะคะโซนข้างนอก Opuntia elatior Mill นะคะก็คือเป็นพวกสายพันธุ์ Opuntia นะคะ ลำต้นเขาจะเป็นสีเขียวฟ้าฟ้ามันๆแล้วก็หนามสีทองสวยงามนะคะจริงๆต้นนี้คล้ายกับทูน่าหนามทองมากนะคะอาจจะเป็นพวกเดียวกันแต่ว่า วันนี้เนี่ยพี่มุกจะยึดชื่อตามป้ายที่เขาปักนะคะเป็นการ ให้เกียรติเขานะคะก็คือเขามีชื่อปักอยู่แล้วแล้วก็แนะนำตามชื่อที่เขาปักไว้ที่โคนต้นเลยนะคะ ซึ่งฟอร์มเขาเวลาโตเนี่ยพี่มุกว่าก็สวยนะอันนี้คือโซนข้างนอกกลางแจ้งแล้วค่ะอันนี้เป็น Pachypodium lamerlei นะคะ Pachypodium ที่เราเห็นต้นเล็กๆนะคะสามารถโตได้ มากเป็นห้าเมตรเจ็ดเมตรเลยนะคะแล้วก็ฟอร์มต้นเขาเนี่ยเขาจะอวบๆอ้วนๆหน่อยแล้วก็สูงขึ้นไปแล้วก็มีใบด้านบนมีดอกสีขาวนะคะต้นนี้เนี่ยถ้าคนไทยบางคนเขาก็เรียกว่าเป็นเอ่อ อะไรอะลีลาวดีหนามเพราะดอกเขาสีขาวคล้ายๆดอกลีลาวดีเลยนะคะซึ่งเป็นอีกหนึ่งต้นที่ ทนทนแดดทนแล้งนะคะปลูกกลางแจ้งสบายเนี่ยค่ะนี่อันนี้คือโซนข้างนอกที่เขาปลูกเรียงไว้สวยดีนะคะเวลาเขาโตทรงเขาจะแบบต้นเขาจะอ้วนๆนิดนึงแล้วก็แตกกิ่งก้านด้านบนนะคะก็ เหมาะที่จะปลูกในสวนกระบองเพชรกลางแจ้งค่ะถัดมาเป็นหยกขาวนะคะ Euphorbia lactea เช่นกันแต่ว่า มีสีขาวและอันนี้เนี่ยเป็น cristata นะคะ ก็คืออ่าเป็น สายพันธุ์ยูโฟเบียนี่แหละค่ะแต่ว่า เขาเป็น cristata ก็คือเจริญเติบโตแบบคาดเดารูปทรงไม่ได้นะคะแล้วก็ตรงปลายยอดของเขานะคะจะเป็นสีชมพูอ่อนสวยมากนะคะอันนี้ ซึ่งเลี้ยงกลางแจ้งสบายแล้วเขาก็จะสามารถที่จะแตกเป็นทั้งทั้งคริสแล้วก็แตกเป็นกิ่งธรรมดาก็ได้นะคะแล้วก็คือรูปร่างเขาก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆสวยงามค่ะสีขาวแล้วปลายชมพูปลูกกลางแจ้งนะคะก็สร้างสีสันดีถัดมาเป็นอากาเว่ปากนกแก้วนะคะเขียวขอบเหลือง นะคะซึ่ง ต้นนี้เนี่ยก็ต้องใช้พื้นที่ในการปลูกนิดนึงเพราะว่าฟอร์มกอเขาเวลาโตขึ้นเนี่ยเขาจะขยายใหญ่แล้วก็ มีหนามแหลมที่ปลายใบนะคะ ใบเขาจะเป็นสีเขียวแล้วก็ขอบด้านข้างเป็นสีเหลืองซึ่งสวยนะคะเป็น สายพันธุ์ของอากาเว่ปากนกแก้วขอบสีเหลืองสวยมากต้นนี้ถัดมาเป็นอากาเว่อโลสีเงินหรือว่า dolphin agave นะคะ ก็ ใบเขาจะค่อนข้างแข็งแต่เป็นสีเขียวอมฟ้านวลๆนะคะเพราะเหมือนมีนวลเคลือบแล้วก็ปลายใบก็มีหนามแหลมแล้วก็มีหนามตลอดขอบใบนะคะใบค่อนข้างแข็งแล้วก็หนาค่ะสีสันสวยงามเป็นสีออกฟ้าๆนะคะพวกนี้ก็คือเลี้ยงแดดร้อยฝนร้อยได้เลยนะคะถัดมาก็เป็นอากาเว่ปากนกแก้วเช่นกันแต่ว่าเป็นแบบด่างนะคะ ก็จะเหมือนอต้นก่อนหน้านี้แต่ว่าที่ตัวใบตรงกลางที่เป็นสีเขียวเขาก็จะมีความด่าง แล้วก็ขอบใบก็สีเหลืองฟอร์มสวยค่ะนี่ค่ะเป็นทรงพุ่มซึ่ง ปลูกในสวนกระบองเพชรเรามันก็จะได้ รูปทรงที่สวยแปลกตานะคะ ก็อันนี้ให้ดูคือเขาเหมือนกับเขาปลูกไว้นานแล้วนะคะ และอันนี้ดูแบบทนแดดทนแล้งมาก แล้วก็พื้นที่ปลูก ผิวข้างบนก็เป็นทรายล้วนเนี่ยค่ะ ดูเขาทนทานดี ฟอร์มเขาสวยนะคะ ถัดมาก็เป็นอากาเวบุญชูนะคะ ต้นนี้เนี่ย <laughs> ยอมรับเลยว่าตอนแรกที่มุกเห็นชื่อเนี่ย พี่มุกต้องมาค้นหา ข้อมูลเลยนะว่ามันชื่ออากาเวบุญชูจริงหรือเปล่านะคะ ซึ่ง เอ่อ เขาก็ชื่อนั้นจริงๆค่ะ ก็จริงๆเป็นต้นที่เราเห็นได้บ่อยนะคะ มันจะคล้ายๆพวกป่านสอนนารายณ์ แต่ว่า ด้วยความที่ขอบใบเขาจะเป็นหนามหยักๆๆๆนะคะ ซึ่ง เอ่อ พวกสายพันธุ์อากาเว่เนี่ยจริงๆพี่มุกก็ยังไม่ค่อย ไม่ค่อย ไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่นะคะ แต่หลังๆเนี่ยเริ่มมาชอบ เพราะว่ามีความรู้สึกว่าถ้าเกิดในสวนกระบองเพชรเรามีอากาเว่รวมอยู่ด้วยเนี่ย มันจะทำให้สวนเรามีบรรยากาศ ที่มันดูหลากหลายขึ้นนะคะ ถัดมาอันนี้เขาให้ชื่อว่าเป็นเขากวางขาวนะคะ ซึ่งจริงๆก็คือยูโฟเบีย ยูโฟเบียแลคเทียสีขาวนะคะ ที่เราคุ้นเคยกัน White Ghost หรือว่า เอ่อ เป็นกระดูกมังกรอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เลี้ยงสามารถเลี้ยงให้เป็น เอ่อ ลำต้นหลักขึ้นไป แล้วก็ไปแตกกอข้างบนได้นะคะ อันนี้ก็ทำให้เราได้ไอเดียนะว่าเวลาเราปลูกใช่ไหม เราก็จะริดกิ่งข้างล่างเข้าไปก่อน แล้วก็ให้ลำต้นเขาสูงขึ้นไป แล้วก็ไปแตกกอข้างบน ก็ดูเป็นเหมือนแบบทรงต้นไม้นะคะ ไปแตกพุ่มข้างบนสวยดีนะคะ แล้วเขาก็จะขาวโพลนทั้งอันนะคะ เขาก็จะมีหนามของเขา ถัดมาเป็นอากาเว่ขนเม่นค่ะ ซึ่ง เอ่อ ก็คงตั้งชื่อตามลักษณะของเขาเวลาเขาเติบโตเนี่ยเห็นไหมเขาก็จะแตกกอมองเผินๆก็เหมือน เอ่อ ใบทุกใบของเขาก็จะเหมือนขนเม่นนะคะ แต่จริงๆ เอ่อ ลักษณะแต่ละใบเขาจะเป็นลักษณะกลมๆสีเขียวยาว แล้วก็ปลายแหลมนะคะ ปลายแหลมนะคะ ก็มีความ แหลมคมเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าด้วยความที่ฟอร์มเขาจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ กลมๆ แล้วก็เป็นเส้นๆชี้ออกเนี่ยค่ะ ก็สวยงามนะคะ เป็นสีสันในสวนได้ ถัดมาก็เป็น เอ่อ อลูเดียนะคะ ต้นนี้เนี่ยมีความ สวยเท่แปลก เพราะว่าลำต้นเขาอ่ะจะเป็นหนามทั้งลำต้นเลย แล้วก็ เขาจะมีใบแตกตลอดแนวลำต้นเลย แล้วลำต้นเขาก็จะขึ้นไปทื่อๆตรงๆอย่างเงี้ยค่ะ คือ ปลูกไปนานๆ ลำต้นเขาก็จะหนาขึ้นหนาขึ้น แล้วเขาก็จะแตกกิ่งขึ้นไปข้างบนอย่างเงี้ย ก็คือจะดูเป็นแบบเป็นริ้วๆชี้ขึ้นไปบนฟ้านะคะ แล้วก็ถ้ามองใกล้ๆก็จะเห็นเป็นหนาม แล้วก็มีใบเล็กๆสีเขียวเข้มตัด ซึ่ง ก็สวยแปลกตาดีนะ อันนี้ที่บ้านพี่มุกยังมีต้นเท่านิ้วก้อยอยู่เลยนะ ก็พอเราได้มาเห็นอย่างนี้เราก็จะได้ไอเดียว่าอ๋อเวลาเขาโตจริงๆเนี่ยเขาเป็นได้ขนาดนี้เลยนะ แล้วก็พยายามเลี้ยงเขาให้โตๆ ถัดมาค่ะ อันนี้ก็เป็นหยกเขียวนะคะ หรือว่าก็เป็นยูโฟเบียแลคเทียสีเขียวที่เราคุ้นเคยแต่ว่าเขาเป็นคริสตาต้า ซึ่งถ้าเกิดเราปลูกลงดิน นะคะ เขาก็จะโตเร็วขึ้นแล้วก็จะแตกกอ เขาก็จะแตกกอเป็นทรงพุ่มนะคะ พุ่มเตี้ย แล้วก็แผ่ออกไปเนี่ยค่ะ ยิ่งถ้าแดดเยอะเท่าไหร่นะคะ ความคริสความเขียวเขาก็จะเยอะ ถ้าเกิดแดดน้อยเนี่ยบางทีเขาก็จะออกมาเป็นแท่งธรรมดานะคะ ก็จะเปลี่ยนรูปทรงไปเรื่อยๆ ซึ่งฟอร์มเขาเนี่ยเป็นฟอร์มที่ คาดเดาไม่ได้สวยงามนะคะ อันนี้ก็ เนี่ยเวลาผ่านไปเร็วมาแป๊บเดียว แต่ว่าอันนี้คือพี่มุกเดินแค่รอบนอกนะคะ เพราะว่าด้านในเขาปิดซะก่อนค่ะ เดี๋ยวไว้ยังไงถ้ามีโอกาสนะคะ จะเข้าไปใหม่แล้วก็จะไปถ่ายเจาะให้ชมทีละต้นนะคะ ด้วยส่วนตัวพี่มุกก็อยากดูแบบละเอียด แต่ว่าวันนี้พอดี ไม่ทราบจริงๆค่ะ ก็เลยเกรงใจเจ้าหน้าที่นะคะ จะปิดประตูแล้วเราก็เลยต้องเดินออกมาก็เลย ก็ดีค่ะ ก็เลยได้มาเดิน รอบนอกนะคะ ดูบรรยากาศการจัดสวน ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นโซนที่อยู่กลางแจ้งเลย ซึ่งเท่าที่สังเกตนะคะ ก็ปลูกรวมกับหญ้า ปลูกรวมกับไม้พุ่มบางต้นนะคะ ซึ่ง ตรงนี้ก็แน่นอนตากแดดตากฝนแน่นอนนะคะ ก็เขาก็คงอยู่ได้มานานแล้ว แล้วก็แต่ละต้นก็ดูแข็งแรงดีนะคะ พื้นก็จะเป็น พื้นที่ ท็อปด้วยทรายด้านบนนะคะ แล้วก็พี่มุกแอบเห็นเขามีปูแบบสแลนกันทรายนิดนึง แล้วก็ค่อยถมทรายทับเพื่อคงจะกันหญ้ากันวัชพืชนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็ ทำให้ต้นไม้เนี่ยสามารถทนฝนได้นะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็แวะมาให้ดูเล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสคราวหน้าถ้าพี่มุกได้ไปที่สวนหลวงรเก้าอีกจะถ่าย ไม้อวบน้ำกระบองเพชรไม้หนามต่างๆที่อยู่ภายในโดมมาให้ชมนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ ฝากตามไปที่เพจ MookCactus นะคะ ที่นั่นก็จะมีข้อมูลข่าวสาร สนใจต้นไหนนะคะ บางทีก็อาจจะมีแบ่งให้บ้างนะคะ ก็ฝากไปติดตามที่เพจ MookCactus ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ